สายลม Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลมชวนเพื่อนๆทำหมูผัดพริกสามสี อร่อยอร่อยทำง่าย สีสันสวยงามน่ารับประทาน เนื้อหมูนุ่มเด้งอร่อย พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า
ลมขอแนะนำวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีเนื้อหมูนะคะ ลมใช้เนื้อหมู สันคอหมูนะคะ จะมีเนื้อติดมันนะคะ เวลาผัดมาจะได้อร่อยนะคะ กระเทียมสับค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวาน ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แครอท หอมหัวใหญ่ แล้วก็พริกสามสีนี้นะคะ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวนะคะ ล้างทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำมาทำเป็นอาหารค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหั่นเนื้อหมูก่อนนะคะ หมูนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ค่อยนำมาแล่มาหั่นนะคะลมจะหั่นให้เป็นชิ้น ไม่หนาไม่บางมากนะคะ ใช้แบบเนื้อกำลังพอดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ หั่นตัดเส้นของเนื้อหมูนะคะ หมูจะได้นุ่มค่ะ นี่คือเส้นของเนื้อหมูนะคะ เวลาผัดออกมาหมูจะได้นุ่มนะคะแครอทนี้ปอกเปลือกก่อนนะคะ เราจะใช้เพิ่มสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ใช้ไม่เยอะนะคะ หรือว่าจะใช้ตามที่เราต้องการเลยนะคะจะใช้ประมาณเท่านี้พอนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ แบ่งครึ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่งสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ส่วนพริก เราจะเอาเมล็ดออกนะคะ เราจะเอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อของพริกนะคะ มาทำค่ะ เราจะเอาแต่ส่วนนี้นะคะมาทำนะคะ เอาเมล็ดออกนะคะ ตัดแบ่งชิ้นตามที่เราต้องการเลยนะคะ เราจะใช้ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ชิ้นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้พริกพร้อมที่จะไปทำแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปริมาณก็แล้วแต่เราชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยนะคะ เพิ่มได้ตามความต้องการเลยค่ะ เตรียมกระทะค่ะ เปิดไฟค่ะ ไฟกลางก็พอนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ นิดเดียวพอนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมและสุกนะคะ พอกระเทียมหอม ได้ที่แล้วนะคะ ใส่หมูลงไปผัดค่ะ ผัดหมูให้สุกค่ะ พอเนื้อหมูสุกนะคะ เติมน้ำค่ะ เราจะปรุงเครื่องก่อนนะคะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ ปรุงเครื่องด้วย น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอชิมรสดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ อร่อยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกสามสีเลยค่ะ ผัดให้ผักสุกนะคะ สีสันน่าทานมากค่ะ พอผักสุกแค่นี้เราก็ได้ผัดพริกหวานสามสีอร่อยอร่อยไว้ทานนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดแต่งลงจานค่ะ แค่นี้เราก็ได้ผัดพริกสามสีอร่อยอร่อยไว้รับประทานนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ ลมขอแนะนำนะคะ สูตรนี้อยากให้เพื่อนๆลองไปทำทานดูค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลมก็ขอจบเพียงแค่นี้ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ลมขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ